โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้คือช่อง NUR
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย
โอ้ย กริ้ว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 วันนี้พูดดังไม่ได้เพราะว่าไม่ได้นอนยังไม่ได้นอนยังไม่ได้นอนนะครับผมก็วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องทำไมผมไม่สอน 3D ต่อนั่นเองนะครับผมเพราะว่า 3D เนี่ยผมว่า น่าจะไม่สอนแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยหนึ่งเลยไม่รู้ว่าจะสอนอะไรนะครับผมเพราะว่าคอมของผมตอนนี้ก็เริ่มจะมีปัญหาแล้วนะครับผมคือภาพเวลา render งานมันจะกระพริบนะครับผมว่าการ์ดจอเนี่ยเริ่มไปแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็การ์ดจอแพงผม save การ์ดจอผมด้วยอันนี้อันที่หนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็อันที่2ก็คือ มันมีปัญหาในเรื่องของคลิปนั่นเองนะครับผมว่าไม่รู้จะลงคลิปแล้วปัญหาเนี่ยคือแบบเพลงเอ่ยเสียงเอ่ยตอนนี้เสียงผมก็ดูแบบแปลกๆนะดูแบบยังไงไม่รู้อ่ะคอมผมมีปัญหาจริงๆเนี่ยนะครับผมท่านผู้ชมในเรื่องของการสอนเนี่ยน่าจะตัดไปเลยนะครับผมเพราะว่ามีปัญหาในด้านของลิขสิทธิ์เพลงนะครับผมลิขสิทธิ์เพลงด้วยนะอันนี้แบบผมโดนมานะแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะสอนอะไรด้วยแล้วก็คลิป ที่ออกมาไม่รู้จะเหมือนเดิมหรือเปล่านะผมว่าผมไม่ได้มี feel สอนเลยตอนนี้เข้าใจปะผมไม่ได้มี feel สอนนะ get feel ด้วยนะแล้วก็ข้อที่3เลยเกี่ยวกับ คนที่รับทำ 3D นะครับผมอันนี้ผมฝากไว้ตรงนี้เลยว่า ผมเห็นใจพวกเขานะครับผมเพราะว่าถ้าผมเอาไปสอนเนี่ยท่านผู้ชมราคาเอ่ยลูกค้าเอ่ยอันนี้ บางคนเขาใช้ตรงนี้เป็นอาชีพใน เขาเรียกไง ในช่วงโควิดเนี่ย นักเรียนเลยนะครับผมจ่ายค่าเทอมเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยช่วยแบ่งเบาภาระทางบ้านนะอะไรประมาณนั้นแหละผมก็ไม่อยาก ไปสอนให้คนอื่นทำเป็นแล้วก็เกลื่อนเลยคราวนี้เกลื่อนเลยยุคของ 3D ก็จะแผ่วลงนะครับผมแล้วก็หายไปในที่สุดนั่นเองนะครับผมถ้าคนทำเป็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเงี้ยใช่ไหม ตรงนี้ผมก็เห็นใจในคนรับทำ 3D ด้วยในตัวผมเองด้วยผมก็เป็นคนที่รับทำ 3D เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ เล็งถึง ความเห็นใจของผู้อื่นด้วยนะครับผมตรงนี้อันนี้ผมไม่อยากเบียดเบียนมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากๆเลยอันนี้ผมไม่อยากพูดนะโอเคก็เห็นใจคนอื่นนั่นแหละก็เลยไม่อยากสอนต่อนะครับผมอันนี้ฝากหลายๆคนด้วยนะครับผมใครที่กำลังคิดจะสอนทำ 3D เนี่ยคิดถึงตรงนี้ด้วยนะครับผมว่าตลาดจะเปลี่ยนอ่ะมันจะเปลี่ยนไปยุคของ 3D มันจะ drop ลงนะครับผมอันนี้ผมพูดตรงนี้เลยนะ แล้วก็ ของหลายๆอย่างนะครับผมไม่อยากสอนต่อเพราะว่าเด็กๆบางคนน่ะมาไม่รู้ด้วยว่า มันทำแค่ในคอมนะมันทำแค่แบบ ทำได้แค่ในคอมนะแต่มือถือเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่ามัน ไม่ค่อยสวยเท่าคอมเอฟเฟกต์เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะอันนี้ต้องเล็งตรงนี้ด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็ช่วงนี้ที่หายไปไม่ได้ลงคลิปเลยก็เพราะว่าไปทำธุระมานะผมยังไม่เสร็จดีเลยนะท่านผู้ชมเกมก็ไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่นะผมเพราะว่า ช่วงนี้ผมก็อยู่ในช่วงของการรีโนเวทบ้านนะครับผมเห็นห้องปะเห็นห้องปะสีเขียวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้ตอนที่ทำห้องใหม่เสร็จนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูก่อนตอนนี้เริ่มทำอะไรบ้าง แดดโคตรร้อนเลยแถวบ้านผมอะ สุดเจ๋งอันนี้ ดูพระอาทิตย์ โอ้โห ก็ตรงนี้เป็นส่วนของข้างบ้านของผมนั่นเองนะผมตรงนี้เนาะเป็นที่ข้างๆที่ว่างๆนะผมอันนี้ก็เป็นบ้านเก่าของผมตรงนี้ก็เป็นที่ต่อเติมมาจะทำเป็นห้องเพิ่มอีกนะครับผม คนเสื้อน้ำเงินก็แม่คนเสื้อเทาก็พี่นะผมส่วนพ่ออยู่ในหลุมนู่นนะครับผมพี่คนเสื้อสีฟ้า <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผม ก็สร้างไป ยังไม่ได้สร้างดิเขาเรียกว่ากำลังจะทำเสาบ้านนะครับผมก็ถมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้เป็นความคิดเห็นของคนในบ้านนะครับผมว่าอยากต่อเติมบ้านนะครับเพราะว่าบ้านที่ผมอยู่ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะแคบมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ของหรือว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมอยู่กันหลายคนอ่ะแล้วก็ต้องต่อเติมบ้านเพิ่มเติมนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ถามว่าวันนี้จะมาทำอะไรนะครับผมก็มาอัปเดตคร่าวๆนะครับผมเกี่ยวกับประมาณนี้เนาะแล้วก็ผมจะทำ EP นะผมท่านผู้ชมเกี่ยวกับชีวิตของผมเอง ชีวิตของผมเองตั้งแต่ เกิดเลย ผมจะเล่าเรื่องนะผมจะเล่าเรื่องอันนี้ได้ inspiration มาจาก บันทึกพรรควุฒินะผมบันทึกปริมคุงของพี่ปิมนะครับผมอันนี้ผมได้ แรงบันดาลใจมาจากตรงนี้เลยนะพูดไม่ถูกแบบผมจะเล่าเรื่องไหมเนี่ยขนาดพูดตรงนี้ท่านผู้ชมคิดดูผมยังพูดไม่ถูกอ่ะ <laughs> แล้วจะเล่าเรื่องอะไรวะนะครับผมแต่ว่าผมชอบเล่าเรื่องนะอันนี้ผมก็จะพยายามพูดให้ถูกแล้วก็พูดให้ช้าลงนะครับผม โอเค ผมจะทำเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็เกี่ยวกับ ตั้งแต่ผมเกิดเลยค่อยๆเล่าเรื่องมาว่าผม step ไหนแบบเอ้ยทำไมโตมามีแบบนี้โตมาแบบไหนนะครับผมเลี้ยงดูแบบไหนพ่อแม่เลี้ยงดูแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ เรียนที่ไหนเติบโตที่ไหนเกิดที่ไหนทำงานอะไรเคยทำอะไรมาบ้างเคยผ่านอะไรมาบ้างอันนี้ผมก็จะเล่าเป็น story เป็น EP เลยผมว่าจะทำเป็น EP ยาวๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าจะได้ติดตามกันไปยาวๆไงล่ะ ก็ชื่อ EP นี้นะครับผมตั้งว่า โตเป็นหนุ่มนั่นเองนะครับเฮ้ยเท่ปะเฮ้ยชื่อเข้ากับผมเลยนะครับผมผมชื่อหนุ่มเนาะอันนี้บางคนยังไม่รู้นะครับผมก็ผมจะทำ EP ที่ชื่อว่าโตเป็นหนุ่มตั้งแต่ EP 1นะครับผมยาวเลยไม่รู้ว่าจะยาวได้แค่ไหนอ่ะก็ ยาวๆกันไปอ่ะแค่นั้นแหละนะครับผมโอเคอันนี้วันนี้ก็มาเกริ่นคร่าวๆแค่นี้นะผมก็วันนี้ก็จะมาลง FeeFire สักเกมนึงนะผมมาอัปเดตฝีมือหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมก็หายหน้าหายตาไปนานมากนะผมนานมากๆเกี่ยวกับวงการ 3D ทำแต่ 3D ไม่ได้ลงเกมอะไรต้องพูดแบบนี้สิต้องแบบเพิ่งมาว่างอะไรอย่างเงี้ยก็ วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในหน้าต่างของ Free Fire นะครับผม Free Fire ก็อยู่ใน Free Fire ธรรมดานะผมไม่เล่น Free Fire Max นะเพราะว่า Free Fire Max ผมไม่ชินนั่นเองนะผม ไม่ชินตอนนี้มีกิจกรรมใหม่อะไรบ้างผมก็ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยตอนนี้นะครับผมกดเข้าเกมมาก็เตรียมลุยอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมกดไป44แล้วกันเพราะว่า เล่นแรงตอนนี้เล่นแรงใหญ่อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ไหวแล้วนะครับผมไม่ไหวแล้วเพราะว่าฝีมือกากเกินไปนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยสายไฮไลท์นะครับผมสายไฮไลท์เนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องพูดว่า เริ่ม drop นะครับผมกระแสเริ่ม drop เนาะเพราะว่า
No.
ไม่รู้เหมือนกันมันไม่มีอะไรแปลกใหม่อะผมคิดว่าแบบนี้นะ ใช่ไหม อย่าง Are you OK อะไรเงี้ยผมก็ดูนะ Are you OK โบเคนบาวันบาวันก็เริ่มมาสายไฮไลท์ใช่ไหมเอ้ยสายคอนเทนต์ใช่ไหมแล้วก็มีหลายๆช่องนะอย่างพี่แก๊งนะผมพี่แก๊ง 1999S ของเราเนี่ย ก็ยังดันไฮไลท์อยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นนะผมเพราะว่าวิวค่อนข้างที่จะ drop นะครับผมเพราะว่า กระแสมันเริ่ม drop แล้วอ่ะเพราะว่าอะไรก็ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะอยู่ที่หลายหลายอย่างนะผมอยู่ที่การตัดต่อหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่การตัดต่อนี่ผมไม่เถียงเลยว่าการตัดต่อโคตรดีนะผมดีทุกช่องแล้ว ผมก็ไม่เคยทำเนาะ เอ้ยย่อให้เฉยอ้าวผมหลอนแล้วเนี่ย ได้อยู่ ก็ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เกี่ยวกับวงการแบบวงการไฮไลท์แต่ว่า จากที่เห็นมาก็ตัดต่อดีกันทุกช่องนะผม แต่ว่าช่วงนี้กระแส drop เพราะว่าน่าจะถึงจุดอิ่มตัวเพราะว่ามันยิงแต่หัวมันน่าเบื่อไหมก็ถามว่าน่าเบื่อไหมก็น่าเบื่อนะเห็นมาเยอะแล้ว แต่ถามว่าชอบไหมก็ยังชอบอยู่นะผมแต่ว่าดูหลายๆช่องก็ ยิงหัวก็ นั่นแหละผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้เฮ้ย เฮ้ยทำไมลอยอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเขาลอยอย่างนั้นอ่ะ ไอ้ที่กูบ่นอยู่ดีๆจะโปเฉย มันโปหรือแหลกอ่ะเดี๋ยว เพื่อนไม่เปิดไมค์ด้วยนะ เฮ้ยโปหรือแหลกอ่ะเมื่อกี้ลอยเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหไม่ได้เล่นนานโปรอัปเดตแล้วเนี่ย ดูดิ เฮ้ยทำไมลอยอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงเพื่อนแป๊บนึงแล้วผมท่านผู้ชมเฮ้ย เจอโปเฉย เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมเจอโปเฉยว่ะเจอโปหรือมันแหลกอ่ะถ้าโปก็โปทั้งทีมเลยเนี่ยมันลอยมาเลยอ่ะแต่ละคนมันลอยได้เลยนะ ดูดิ เอาดิโปหรือจะสู้ฝีมือผมอ่ะแค่นั้นแหละ เฮ้ยโปเหรอใช่เหรอ โอ้โหเจอมาเล่นเกมแรกก็ surprise motherfucker แล้ว น้องๆคนไหนที่รู้ก็ สามารถบอกผมได้นะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่รู้นะครับผมมันเกี่ยวกับอะไรเนี่ยผมไม่รู้จริงๆนะอันนี้จริงๆนะ ปกติก็เข้ามา login เฉยๆอะจริงๆเข้ามา login เฉยๆนะครับผม เฮ้ยที่ลอยอย่างนั้นแย่ดิถ้าสมมุติว่ามันมีล็อกหัวขึ้นมาโอ้ เฮ้ย นี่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 โอ้โหลอยเลยดูดิ เฮ้ยมันทำไมลอยอย่างนั้นน่ะ ลอยรัวๆเลยอ่ะ งงอ่ะ นี่ลอยเหรอลอยเหรอ GM เด้อ GM แก้ด้วยเด้อโอ้โหเจอโปรตาเดียวผมพอเลย กลัวจัด <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคุณผู้ชมใครที่สนใจทำ 3D หรือว่า หาร้านทำ 3D ก็ร้านผมก็ยังรับทำอยู่ครับช่วงนี้คิวว่างว่าง ว่างมากๆนะผมว่างมากๆก็ว่างแค่ไหนก็ ลองมาสั่งดูแค่นั้นแหละว่างแค่ไหนก็มาลองสั่งดูทำได้ทุกแบบแค่นั้นแหละนะผมถามว่าตึงที่สุดไหมก็ตึงที่สุดอะทำได้ทุกอย่างอะแค่นั้นแหละนะครับผมไม่มีอะไรเทียบเท่าได้นะครับผม ก็โปรเจกต์ใหม่ๆก็ถามว่าช่วงนี้ทำไหมก็ทำทิ้งไว้อยู่นะแต่ว่าไม่ได้เผยแพร่นะครับผมท่านผู้ชมใครอยากได้อะไรก็ลองมาสั่งทำดูนะครับผมก็ร้านผมก็นี่เลยนะครับผมลิงก์สแกน QR code ไลน์นะครับผมหรือว่าใครที่สนใจพิมพ์ก็ ไลน์ แอดตรงนี้นั่นเองนะครับผมไลน์แอดตรงนี้นั่นเองนะครับผมตรงนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ NUR กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝากขอบคุณทุกๆท่านด้วยครับผมตอนนี้เราถึง 4,000 ซับแล้วนั่นเองนะผมจุกรู 4,000 ซับ 4,000 ซับแล้วนะครับผม 4,000 ซับแล้วเราต่อไปก็เป็นอะไรอ่ะ 5,000 ซับนะครับผม 5,000 ซับนั่นเองนะครับผมเราจะไปด้วยกันนะครับผม 5,000 ซับ 5,000 ซับเนี่ยผมกะว่าจะ ทำอะไรดีวะ ทำ 3D แจกเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็ลุ้นผู้โชคดีเหมือนเดิมนะผม รางวัล กี่รางวัลดีอ่ะ 5,000 ซับ 5,000 ซับก็ต้อง5รางวัลนะรางวัลพันละอันแล้วกันอะไรเงี้ยโอเคปะโอเคปะ 5,000 5รางวัลนะครับผม ทำแบบ สายไฮไลท์แบบคู่อะไรก็ได้นะครับผมแบบคู่อะไรก็ได้นะครับผมจำกัดไว้5รางวัลอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ 5,000 ซับเมื่อไหร่เจอกันนะครับผม เจอกันที่ช่อง NUR แค่นี้แหละนะครับผมใครที่พบเห็นหรือว่า อะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับคลิปผมแบบก๊อปคลิปอะไรอย่างเงี้ยฝาก report ด้วยอะไรแค่นี้แหละ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนกัน พูดรัวกันไปละ ไว้เจอกันในคลิปต่อไป See you again tomorrow next week next day next year ไว้เจอกันในคลิปต่อไป See you again bye bye จุ๊บจุ๊บว้า
Biatch, I am not a psycho.